สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
ความจริงปรากฏ วิโรจน์ฟาดประยุทธ์ อนุทิน โกหกประชาชน แฉ ไม่พบเงื่อนไขจำกัดการส่งออกแอสตร้าเซเนกา นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อ และโฆษกพรรคก้าวไกล แถลงข่าวในรูปแบบออนไลน์ ถึงกรณีการบริหารจัดการวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ของรัฐบาลว่าที่ผ่านมารัฐบาลสื่อสารให้กับประชาชนทราบในหลายช่องทางว่าในเดือนมิถุนายนจะได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกา หกล้านสามแสนโดส ในเดือนกรกฎาคมถึงพฤศจิกายนเดือนละ สิบ ล้านโดส และเดือนธันวาคมอีก ห้า ล้านโดส รวมเป็น หกสิบเอ็ด ล้านโดส โดยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ชี้แจงต่อสภาผู้แทนราษฎรด้วยตนเองว่าในไตรมาสที่ สาม วัคซีนแอสตราเซเนกาจะมีเต็มโรงพยาบาล เต็มแขนพี่น้องประชาชนคนไทย มีจนไม่พอเก็บ และในวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอนุทินยังให้สัมภาษณ์ยืนยันอีกด้วยว่า วัคซีนหลักของประเทศไทย คือวัคซีนแอสตราเซเนกา แต่ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน รัฐบาลไทยกลับมีการจัดหาวัคซีนซิโนแวคอย่างต่อเนื่อง ถึง สิบเก้าล้านห้าแสนโดส ทำให้ประชาชนสับสนว่าตกลงวัคซีนยี่ห้อไหนเป็นวัคซีนหลักกันแน่หากวัคซีนแอสตราเซเนกาเป็นวัคซีนหลัก เหตุใดจำนวนการส่งมอบถึงได้มีน้อยกว่าวัคซีนซิโนแวค และดูเหมือนว่าการส่งมอบไม่เป็นไปตามแผนการจัดหาวัคซีนที่รัฐบาลเคยประกาศเอาไว้ และในเมื่อแอสตราเซเนกาส่งมอบวัคซีนไม่ครบตามแผนในเดือนมิถุนายน เหตุใดรัฐบาลถึงไม่กระวีกระวาดเร่งรัดบังคับสัญญาให้ส่งมอบให้ครบ ในเมื่อกำลังการผลิตของวัคซีนแอสตราเซเนกามีการประเมินว่ามีอยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านโดสต่อปี เฉลี่ย สิบห้า ล้านโดสต่อเดือนนายวิโรจน์กล่าวว่าการที่รัฐบาลเอาเงินภาษีมาอุดหนุน บริษัทสยามไบโอไซเอนซ์จำกัด ในวงเงิน หกร้อย ล้านบาทนั้น มีการเบิกใช้จริง ห้าร้อยเก้าสิบหก ล้านสองแสนสามหมื่นบาท เพื่อเสริมสร้างศักยภาพในการผลิตวัคซีน ชนิดไวรัลเวกเตอร์ ตามหนังสือ นร หนึ่งหนึ่งศูนย์หก ทับ คกง สองศูนย์เจ็ดเรื่องผลการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองของการใช้จ่ายเงินกู้ในคราวการประชุมครั้งที่ สิบเจ็ดทับสองห้าหกสาม ลงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม หก สาม ซึ่งมีการระบุเงื่อนไขไว้ชัดเจนว่ามีเงื่อนไขจำกัดการส่งออกเพื่อให้ประเทศไทยได้รับสิทธิในการซื้อวัคซีนที่ผลิตโดยผู้ผลิตในไทยเป็นอันดับแรกตามจำนวนความต้องการและราคาวัคซีนที่เหมาะสมและวัคซีนที่เหลือบริษัทแอสตราเซเนกาวางเป้าหมายในการกระจายให้กับประเทศอื่นในภูมิภาคนี้จึงเข้าใจได้ว่าประเทศไทยมีสิทธิที่จะได้รับการส่งมอบหรือมีสิทธิซื้อวัคซีนก่อน นายวิโรจน์กล่าวต่อว่านอกจากนี้นายอนุทินยังเคยยืนยันอย่างหนักแน่นว่าวัคซีนแอสตราเซเนกาจะไม่มีวันถูกตัดคิวหรือมีคนมาแย่งไปได้เพราะผลิตในประเทศไทยคำถามคือในเมื่อประเทศไทยมีสิทธิจะซื้อวัคซีนเป็นอันดับแรกและมีความชอบธรรมในการได้รับวัคซีนตามแผนการจัดหาวัคซีน สิบ ล้านโดสต่อเดือนเหตุใดรัฐบาลถึงไม่พยายามหารือกับแอสตราเซเนกาในการปรับลดหรือจำกัดการส่งออกวัคซีนเพื่อให้คนไทยรับวัคซีนตามสิทธิที่พึงได้รับ ซ้ำร้ายเช้าวันนี้ในรายการเจาะลึกทั่วไทยนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ให้สัมภาษณ์ว่าวัคซีนแอสตราเซเนกา หกสิบเอ็ด ล้านโดสที่ตามแผนจะต้องจัดส่งภายในเดือนธันวาคม หกสี่ มีแนวโน้มจะถูกขยายการส่งมอบในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และแอสตราเซเนกาจะส่งมอบวัคซีนให้รัฐบาลประมาณร้อยละสี่สิบของกำลังการผลิตประมาณ ห้าถึงหก ล้านโดสต่อเดือน และในสัญญาไม่ได้กำหนดระยะเวลาการส่งมอบ อย่างไรก็ตาม โดยหลักการของการทำสัญญา แม้จะไม่มีกำหนดระยะเวลาการส่งมอบเอาไว้ในสัญญาก็ตาม แต่จะต้องมีการระบุแผนประมาณการในการส่งมอบ จึงขอเรียกร้องให้รัฐบาลนำแผนประมาณการการส่งมอบมาชี้แจงให้ประชาชนได้รับทราบโดยเร็วพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี นายอนุทิน และนายสาธิต ยอมให้มีการเลื่อนการส่งมอบวัคซีนให้ครบ หกสิบเอ็ด ล้านโดส ไปเป็นเดือนพฤษภาคม หกห้า ได้อย่างไร ทำไมรัฐบาลถึงไม่พยายามที่ใช้อำนาจตามกฎหมาย จำกัดการส่งมอบวัคซีน เพื่อให้ประชาชนได้รับวัคซีน นายวิโรจน์กล่าวต่อว่าการที่นายสาธิตให้สัมภาษณ์โดยระบุว่าการบังคับใช้กฎหมายอาจจะได้ผลหรืออาจจะไม่ได้ผลนั้นตนได้ตรวจสอบเอกสารทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับสัญญาวัคซีนแอสตราเซเนกาที่ได้รับมาจากสถาบันวัคซีนแห่งชาติพบว่าในเอกสารที่ชื่อว่าหนังสือแสดงเจตจำนงก่อนทำสัญญานายอนุทินได้ลงนามเอาไว้เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม หกสามโดยในตอนหนึ่งของหนังสือระบุว่าได้ตกลงหลักการส่งออกวัคซีนแบบปราศจากข้อจำกัดใดๆ โดยอยู่บนพื้นฐานการพูดคุยแลกเปลี่ยนที่สร้างสรรค์ระหว่างกระทรวงสาธารณสุขและแอสตราเซเนกา แม้หนังสือแสดงเจตจำนงฉบับนี้จะไม่มีผลผูกพันตามกฎหมายโดยทันทีก็ตาม แต่ทำไมพลเอกประยุทธ์และนายอนุทินถึงไปแสดงเจตจำนงตกลงหลักการให้มีการส่งออกโดยปราศจากข้อจำกัดได้อย่างไร หมายความว่าเงื่อนไขการอุดหนุนบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์จำกัดที่ประเทศไทยจะได้รับการส่งมอบวัคซีนเป็นประเทศแรกนั้นไม่มีความหมายเลยหรือและเมื่อรู้ทั้งรู้เช่นนี้ รัฐบาลกล้าที่จะลงนามทุนอุดหนุนให้กับบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์จำกัดได้อย่างไร สิ่งที่ประชาชนอยากรู้ที่สุดคือมีประโยคที่ระบุว่ารัฐบาลไทยสามารถจำกัดสิทธิการส่งออกและได้รับสิทธิในการจัดซื้อวัคซีนเป็นอันดับแรกอยู่ในสัญญาหรือไม่ และจะได้รับสิทธิในการซื้อวัคซีนเป็นอันดับแรก วัคซีนที่เหลือจึงนำไปส่งออกได้อยู่ในสัญญาหรือไม่และสัญญาที่ได้รับมอบมาในตอนนี้คือสัญญาวัคซีน ยี่สิบหก ล้านโดส แล้วอีก สามสิบห้า ล้านโดสนั้นอยู่ในสัญญาฉบับไหน หรืออยู่ในส่วนที่ถูกถมดำตรงบรรทัดไหน และหากไม่มีเงื่อนไขดังกล่าวระบุเอาไว้ในสัญญา เหตุใดนายอนุทินจึงกล้าพูดให้คำมั่นกับประชาชนว่าวัคซีนจะไม่มีวันถูกตัดคิว เป็นการโกหกประชาชน ทั้งที่รู้อยู่ก่อนแล้วใช่หรือไม่ ว่าไม่สามารถจำกัดการส่งออกได้ แต่ก็ยอมทำสัญญาฉบับนี้ เมื่อถามว่ามีกฎหมายใดที่สามารถจะบังคับใช้ให้ส่งมอบวัคซีนแอสตราเซเนกาตามกำหนดได้หรือไม่ นายวิโรจน์กล่าวว่ามีอยู่คือพรบความมั่นคงด้านวัคซีน แต่นายสาธิตก็ไม่ได้รับรองว่าจะได้ผลหรือไม่ ดังนั้นจึงมาปะติดปะต่อกับหนังสือแสดงเจตจำนงก่อนการทำสัญญาและดูเหมือนจะมีการตกลงหลักการที่ยอมให้มีการส่งออกโดยปราศจากข้อจำกัด ซึ่งจากเงื่อนไขอุดหนุนวงเงิน หกร้อย ล้าน มีประโยคในทำนองนี้ที่ให้อำนาจรัฐบาลในการจำกัดการส่งออกและให้สิทธิในการซื้อหรือรับมอบวัคซีนในสัญญาหรือไม่ ยังไม่ปรากฏข้อความลักษณะดังกล่าว ซึ่งรัฐบาลจะต้องชี้แจง เมื่อถามว่าควรใช้กฎหมายที่มีอยู่ในมือหรือไม่นายวิโรจน์กล่าวว่าคงต้องหารือกับแอสตราเซเนกาว่าปัญหาเกิดจากอะไร และจะทำอย่างไรให้ประชาชนได้รับผลประโยชน์สูงสุด โดยที่ยังคำนึงถึงประเทศอื่นๆด้วย ต้องหาก่อนว่าเป็นความผิดของใคร ถ้าปรากฏว่าเป็นความผิดของรัฐบาลที่รู้ตั้งแต่แรกแล้วไปทำสัญญายอมรับเงื่อนไขของแอสตราเซเนกาก็ต้องให้ความเป็นธรรมแอสตราเซเนกาด้วยเช่นกัน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ